สวัสดีครับ สวัสดีทักทายทุกคนนะครับ ก็มาทักทายกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาพูดถึงนะครับ เครื่องมือนะครับ เครื่องมือสปอนเซอร์นะครับ ก็ตอนนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ อย่างที่ผมทำตอนอยู่ตอนนี้นะครับ เกี่ยวกับ การแปะลิงก์นะครับ แปะลิงก์สินค้านะครับ เกี่ยวกับเครื่องมือสปอนเซอร์นะครับ ก็ผมก็จะได้ มาบอกนะครับ วิธีนะครับ ขั้นตอนนะครับ สำหรับส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อยากจะมาแนะนำนะครับ ให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าต้องทำยังไงนะครับ กับเครื่องมือตัวนี้นะครับ ก็ ตอนนี้ที่ผมเข้าใจนะครับ แล้วก็ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็ทำอยู่แบบนี้นะครับ ก็มีขั้นตอนแบบนี้นะครับ ก็แต่ว่านะครับ แต่ว่าสำหรับใครนะครับ จะทำยังไงนะครับ ผมก็ไม่ทราบนะครับ แต่ว่าผมก็จะมาพูดถึงนะครับ พูดถึงตัวส่วนตัวผมนะครับ ที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อยากจะมาอธิบายนะครับ ให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ได้ทักแชทเข้ามาถามนะครับ ว่า ทำยังไงนะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก็เวลาเราจะโพสต์คลิปหรือรูปนะครับ หรือภาพนิ่งนะครับ ก็ เราก็เขียนนะครับ เขียนแคปชั่นอะไรลงไปแล้วนะครับ ก็จะมี ขึ้นอยู่บนหัวนะครับ ว่าถัดไปนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ ก็ให้เรากดเข้าไปนะครับ แล้วก็ จะมี เมนูนะครับ เมนูนะครับ เมนูเรียงลงมานะครับ ว่าให้เรานะครับเรียกให้เรานะครับ กดไปที่ ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ให้เราเรียกกดตรงที่ตั้งค่าเพิ่มเติมนะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีเมนูมาให้เราเรียกอีกนะครับ แล้วก็ กดเข้าไปนะครับ ตรงที่สร้างรายได้นะครับ สร้างรายได้นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ กดเข้าไปตรงที่สร้างรายได้นะครับ แล้วก็ดู ข้างล่างนะครับ ข้างล่างสุดนะครับ ก็จะมี ก็จะมีคำว่า เพิ่มลิงก์นะครับ เพิ่มลิงก์สินค้านะครับ ก็ให้เรานะครับ จิ้มเข้าไปนะครับ ตรงที่เพิ่มลิงก์สินค้านะครับ แล้วก็ ให้เรานะครับ ให้เรานะครับนำลิงก์นะครับ ที่เราได้ไปคัดลอกมานะครับ ให้เราลงนะครับที่ช่องแรกนะครับ ให้เรานำลิงก์สินค้านะครับ ที่เราได้ไปคัดลอกมานะครับ ลงที่ช่องแรกนะครับ แล้วก็ ช่องที่สอง ช่องที่สองนะครับ ให้เราใส่ใส่ชื่อนะครับ ใส่ชื่อสินค้านะครับ ว่าเป็นสินค้าเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ให้เราเขียนลงไปนะครับ แล้วก็ช่องช่องที่สามนะครับ ก็รหัสนะครับ เป็นรหัสนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะครับ รหัสนะครับ ก็ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ ดูข้างล่างนะครับ ข้างล่างก็จะมีให้เราเปิดใช้นะครับ ก็ให้จะมีให้เราเปิดใช้นะครับก็จะเขียนว่า ก็จะเขียนว่าเปิดเปิดป้ายนะครับ เปิดป้ายสปอนเซอร์นะครับ ก็ให้เราเปิดนะครับ เปิดแท็บนะครับ เป็นสีฟ้านะครับ ก็ทีนี้ก็จะมีบนหัวมุมนะครับ ก็ให้เรากดบันทึกไว้นะครับ กดบันทึกนะครับ ทีนี้ก็ทำการโพสต์เป็นปกตินะครับ ก็ อีกอย่างหนึ่งนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็อยากจะบอกนะครับ ก็สำหรับใครที่นำลิงก์มาแปะนะครับ ก็บางคนก็ตกใจนะครับว่าทำไมนะครับทำไมเราทำ บันทึกลิงก์ไปแล้วนะครับ บันทึกลิงก์อะไร บันทึกสินค้าอะไรเราลงไปแล้วนะครับ แต่ว่า ทำไมนะครับคำว่าสปอนเซอร์นะครับ ไม่ขึ้นตรงบนหัวโพสต์ของเรานะครับ ผมก็อยาก อยากจะพูดแบบนี้นะครับ ก็ ให้เรานะครับให้เรานะครับทำนะครับทำไม่ว่าจะเป็นคลิปนะครับ หรือภาพนิ่งนะครับ ให้สอดคล้องนะครับ ให้สอดคล้องกับสินค้านะครับ ที่เราจะนำลงด้วยนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะครับ ทางระบบเขาจะไม่ขึ้นบนหัวมุมให้เรานะครับว่าสปอนเซอร์นะครับเขาจะทางระบบเขาจะไม่ขึ้นให้นะครับ เพราะว่า คลิปนะครับคลิปหรือภาพนิ่งของเรานะครับ ไม่ไม่สอดคล้องกับสินค้าของเขานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เท่าที่ผมได้ศึกษาและก็ทำอยู่ตอนนี้นะครับ ก็อยากจะมา เล่าสู่นะครับ ให้พี่น้องเพื่อนๆนะครับ ใครหลาย ๆ คนนะครับ ที่ยังไม่เข้าใจนะครับว่า เครื่องมือนะครับ การสร้างรายได้จากสปอนเซอร์นะครับทำยังไงนะครับพอดีผมก็อย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้แหละครับ ขั้นตอนก็ง่าย ๆนะครับ ก็ ให้เรานะครับ ให้เราไปโหลดนะครับ แอปสินค้านะครับ แอปอะไรก็ได้นะครับ แล้วก็ให้เราเข้าไปดูนะครับ ไปดูนโยบายของแอปนั้นนะครับ ว่าเขาได้เชื่อมต่อกับ Facebook ไหมนะครับ เขาอนุญาตให้เชื่อมต่อกับ Facebook ไหมนะครับ ตอนนี้ที่ผมใช้นะครับ ก็เป็นแอปสีส้มนะครับ แอปสินค้าสีส้มนะครับ ผมขอไม่เอ่ยชื่อแอปก็แล้วกันนะครับ ก็เป็นแอปสินค้าของสีส้มนะครับ ก็ สามารถก็สามารถนะครับ เชื่อมโยงนะครับกับ Facebook นะครับ แล้วก็ TikTok นะครับ ใน ไลน์ นะครับ ก็สามารถเชื่อมได้นะครับ รวมถึงใน YouTube นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้นะครับ ก็ให้เรานะครับ โหลดแอปสินค้าอะไรมานะครับ ก็ให้เราเข้าไปอ่านดูนะครับ ว่าเขาเชื่อมโยงกับ แอปที่เราจะนำลิงก์คัดลอกลิงก์ไปแปะไหมนะครับ ก็ให้เรานะครับ เข้าไปอ่านนโยบายเขาดูนะครับ ก็ โดยรวมแล้วนะครับ ก็ขั้นขั้นก็ทำแบบนี้แหละครับ โดยรวมนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ทำอยู่แบบนี้นะครับ ก็แต่ว่าสำหรับคนอื่นนะครับ คนอื่นจะทำยังไงนะครับ ผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับ ผมทำอยู่แบบนี้นะครับ ก็เพิ่งเพิ่งทำนะครับเพิ่งทำนะครับ แต่ว่า รายได้นะครับ รายได้ก็จะเกิดขึ้นนะครับ ก็จะเกิดขึ้นกับแอปนะครับ กับแอปนะครับ กับแอปที่เราได้ผูกบัญชีไว้นะครับ กับแอปสินค้าที่เราได้ผูกบัญชีไว้นะครับ ก็ แต่ว่าตัวสปอนเซอร์ที่ เป็นเครื่องมือมาให้เรานะครับ ก็ ตอนนี้ผมก็ยังไม่ไม่ไม่รู้เป็นที่แน่ชัดนะครับ ว่าเหรียญจะมาขึ้นอยู่ เหรียญจะมาขึ้นอยู่ในที่เครื่องมือสปอนเซอร์ไหมครับ ตอนตอนนี้ผมก็ไม่ขออธิบายก็แล้วกันนะครับ ขออธิบายเท่าที่ผมรู้นะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ได้ผูกบัญชีไว้นะครับ กับแอปสินค้านะครับ ทางแอปสินค้าเขา แอปแอปสีส้มนี่นะครับ ที่ผมได้นำลิงก์เข้ามานะครับ ก็ผูกบัญชีไว้นะครับ ก็ รายรายละเอียดทั้งหมดนะครับ ก็จะอยู่ในแอปแต่ละตัวนะครับ ที่เราได้ ผูกบัญชีไว้นะครับ ว่าเราจะนำลิงก์เข้ามาคัดลอกลิงก์เข้ามานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งทำนะครับ แต่ที่ผมออกมาพูดนะครับ ก็อยากจะพูด ให้ใครหลาย ๆ คนนะครับ ได้เข้าใจนะครับ ว่านำแอปสินค้ามายังไงยังไงยังไงนะครับ ก็ให้เรานะครับไปโหลดนะครับ แอปสินค้ามานะครับ แล้วก็ให้ไปอ่านนโยบายของเขานะครับ ว่าเชื่อมโยงกับ Facebook ไหมนะครับ แล้วก็ ให้ไปดู ตรงที่เราสมัครนะครับ ก็แอปแต่ละตัวนะครับ ก็จะเชื่อมโยงกับ Facebook นะครับ แล้วก็จะผูกบัญชีกับ ให้เรานะครับ ผูกบัญชีนะครับ แล้วก็เราก็นำคัดลอกลิงก์มานะครับ ก็ถือว่าเราเป็นส่วนหนึ่งนะครับของแอปเขานะครับ ก็เป็น partner นะครับ ก็เป็น partner ส่วนหนึ่งของ ก็สามารถเราก็เป็น partner นะครับ ทางแอปเขานะครับ ก็สามารถนะครับ ได้ค่าคอมนะครับ ก็ได้ค่าคอมนะครับ ก็ได้ค่าคอมกับเขานะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์อยู่ใต้สินค้านะครับ ว่าเราถ้าเราผูกกับแอปเขาแล้วนะครับ ก็จะมีเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ละสินค้านะครับ ว่าสินค้าตัวนี้เราจะได้กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ก็จะมีบอกนะครับ ตามตามข้างล่างนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ก็ ผมก็มาอธิบายขั้นต้นนะครับสำหรับที่นำลิงก์มาแปะนะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ทำอยู่แบบนี้นะครับ ก็ลองทำกันได้นะครับ ก็ไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ ก็ ยังไงนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกกำลังใจนะครับ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจผมกับคุณแม่นะครับ ยังไงผมก็ขอฝากด้วยนะครับ ฝากตามคลิปผมกับคุณแม่ด้วยนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากนะครับ